สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการแจกแจงทวีนาม
พวกเรามาจากชั้นม หกทับสองนะคะ ดิฉันนางสาวสุทธิกา ราชพันแสนเลขที่ สามสิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทพร มโนเป้า เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
โจทย์นะคะ ในการแข่งขันการตอบโจทย์ปัญหาทางวิชาการของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หก คน ทำการแข่งขันทั้งหมด ห้า ครั้ง ถ้าภัคคณินเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน และมีความน่าจะเป็นที่ภัคคณินจะชนะในการแข่งขันแต่ละครั้งเท่ากัน โดยเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ในข้อนี้นะคะ การแข่งขันการตอบโจทย์ปัญหาทางวิชาการเป็นอิสระต่อกันค่ะ และ P ของเรานะคะก็คือ ศูนย์จุดสาม ค่ะ ก็คือความน่าจะเป็นที่จะชนะค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้ความน่าจะเป็นที่จะแพ้นะคะ ก็คือ หนึ่งลบ P ค่ะ ก็คือ หนึ่งลบ ศูนย์จุดสาม ค่ะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ส่วนค่า n ของเรานะคะ ก็คือจำนวนการแข่งขันค่ะ ในแต่ละครั้งค่ะ ก็คือ ห้า ค่ะ โดยข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่าจงหาความน่าจะเป็นที่ภัคคณินจะชนะในการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เรานะคะก็จะได้ความน่าจะเป็นว่า พี เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งลบ พี เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ จะได้เท่ากับ หนึ่งลบ ห้าเลือก ศูนย์ คูณด้วย ศูนย์จุดสาม ยกกำลัง ศูนย์ คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ยกกำลัง ห้า ค่ะ ในข้อนี้นะคะก็จะตอบว่า ความน่าจะเป็นที่ภัคคณินจะชนะในการแข่งขันอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก็คือ ศูนย์จุดแปดสามหนึ่งเก้า ค่ะ
ข้อที่สองนะคะ จงหาค่าคาดหมายและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานความแปรปรวนของภัคคณินที่จะชนะค่ะ อี เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็น พี N นะคะก็คือ ห้า P ก็คือ ศูนย์จุดสาม แล้วเอา ห้า กับ ศูนย์จุดสาม เนี่ยมาคูณกันก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ดังนั้นนะคะ ค่าคาดหมายของภัคคณินที่จะชนะก็คือ หนึ่งจุดห้า ครั้ง ต่อมานะคะ ซิกมาเท่ากับ เอ็น พี คูณ หนึ่งลบ P ค่ะ จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งลบห้า จะได้เท่ากับ หก ค่ะ ซิกมา x เท่ากับ รูทซิกมา x กำลังสอง เท่ากับ รูทหก ค่าเฉลี่ยของ รูทหก นะคะ ก็คือ สองจุดสี่ห้า ดังนั้นเนี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของภัคคณินที่จะชนะมีค่าประมาณ สองจุดสี่ห้า ครั้งค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ